ชักขึ้นชักลง อึดทนทาน เร็วตามน้ำหนักมือ เสร็จอย่างง่ายดาย ต้องนี่เลย เลื่อยชัก VERGIN เก้าสิบห้า โวลต์ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ไม่ว่าคุณจะตัดเหล็ก ตัดไม้ ตัดท่อ พี วี ซี ทุกงานจะเป็นเรื่องง่ายที่แม้แต่คนธรรมดาก็ยังทำได้สบายแรง โดยตัวเลื่อยจะมีความเร็วรอบตัวเปล่า สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ความเร็วพร้อมอุปกรณ์ หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาที และมีระบบ safety lock ป้องกันอันตรายอย่างดีเยี่ยม ตัวแบตเตอรี่ทำมาจากแบตลิเธียม ห้าจุดศูนย์ ภายในบรรจุถ่านถึง ห้า ก้อน ที่มีความแรงถึง เก้าสิบห้า โวลต์ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์และได้ไปเลยถึง สอง ก้อน รวมเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและใช้งานได้ยาวนาน ตัวเครื่องมีรูปทรงการจับแบบกระชับ เพื่อใช้งานได้หลากหลายท่า และตอบสนองในงานทุกรูปแบบ ของแถมที่ได้มีดังนี้ หนึ่ง ตัวเครื่อง สอง แบตเตอรี่ลิเธียม ห้าจุดศูนย์ สอง ก้อน สาม ใบตัดเหล็ก หก นิ้ว สอง ใบ สี่ ใบตัดไม้ หก นิ้ว สอง ใบ ครบวงจรอุปกรณ์ช่างและเครื่องมือ ไว้ใจ VERGIN